คำสาบานฟ้าพิโรธ คำสาบานคือคำบนบานศาลกล่าวต่างๆนั้น คนโบราณถือเป็นสัจจะที่ควรปฏิบัติ หากใครสาบานอันใดในเรื่องใดๆก็ตามให้ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การสาบานคือการยืนยันตัวเองให้บริสุทธิ์ หรือเป็นการกล่าวความจริงที่จะต้องปฏิบัติและเป็นการสร้างทิฏฐิให้บังคับจิตใจตัวเอง คำสาบานนั้นมีหลายรูปแบบ แล้วแต่จะจัดทำพิธีกันเป็นหมู่คณะหรือคนเดียวก็สามารถทำได้ ผมไม่ใช่คนดีอะไร แต่จะมาเล่าเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในสมัยที่ผมยังเป็นวัยรุ่นคึกคะนองอยู่นั้น โบราณว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตพาลพาไปหาผล มันเป็นความจริง สมัยที่ผมยังเป็นวัยรุ่นรุ่นนั้น ผมคบเพื่อนไม่เลือกก็ว่าได้ ใครๆที่มาคบค้าสมาคมกับผม ผมถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่คิดถึงเท่านั้น ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง แต่มันเป็นคนที่ชอบลักขโมย ผมพอรู้ประวัติและเรื่องของชีวิตเพื่อนคนนี้ดี แต่ผมไม่เคยเห็นมันไปขโมยใครสักครั้ง ไอ้เลิศคือชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ มันทำอะไรรู้สึกว่าเป็นเลิศจริงๆ ในบรรดาเพื่อนฝูงเวลาไปไหนมาไหน ผมกับไอ้เลิศมักจะไปด้วยกัน แต่เวลามันไปลักขโมยนั้นผมไม่เคยเห็น แต่ก็เคยเห็นมันโดนจับหลายครั้งเพราะว่าไปขโมยของชาวบ้าน เหตุการณ์ในครั้งหนึ่งผมจำและติดตามมาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ ผมเองตอนแรกๆหาว่าเรื่องอย่างนี้นั้นมันคือเรื่องเหลวไหลงมงาย ผู้คนต่างๆถึงมักจะพากันไปสาบงสาบานกัน ทำผิดนิดผิดหน่อยก็จริง แต่หาผู้มารับผิดชอบไม่ได้ จึงต้องพากันมาสาบานหาผู้กระทำความผิด ผมเองตอนเด็กๆนั้นจำได้ว่าเคยขโมยตังแม่ พอท่านถามหาพี่ๆน้องๆก็บอกว่าไม่เห็นไม่ได้เอา ในที่สุดแม่ก็พามาสาบานเรื่องแค่นี้ สาบานก็สาบานเถอะ ตอนนั้นผมเองไม่ได้ตื่นตระหนกอะไร คำสาบานที่แม่พาพูดนั้นท่านว่า หากใครขโมยเงินไป ขอให้ปวดท้องอย่างรุนแรง ตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้คิดว่าทำไมเงินแค่สิบบาทท่านถึงมาจับเราสาบาน นั่นก็เป็นเพราะท่านไม่ต้องการให้โกหกนั่นเอง และผมก็เจ็บท้องจริงๆ จึงยอมรับว่าเอาไป และก็หาย แต่มาคิดอีกทีคิดว่าเรานั้นท้องเสียพอดีก็อาจเป็นได้ คืนหนึ่ง ไอ้เลิศและผมได้ชวนกันไปดูหนังในวัดห่างจากหมู่บ้านราวๆห้ากิโลเมตร วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ในโบสถ์มีสมบัติล้ำค่ามากมาย ผมนั่งดูหนังได้เกือบสองเรื่อง แต่ไอ้เลิศไม่รู้ว่ามันไปไหน คิดแต่ว่ามันไปหาจีบสาวแค่นั้น พอหนังเรื่องที่สองใกล้จะจบ ไอ้เลิศก็มาเรียกผมโดยกระซิบเบาๆ ผมเดินตามมันออกไปทันที พอไปที่มืดๆ ไอ้เลิศบอกผมว่าให้ช่วยยกของ เป็นของอะไรไม่รู้มันเดินนำหน้าดุ่มๆไปทางเข้าหน้าต่างโบสถ์ แล้วให้ผมตามมันเข้าไปช่วย มันเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆ แต่เราสองคนนั้นไม่สามารถยกขึ้นได้เลย และขณะที่กำลังยกอยู่นั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่า
พวกเอ็งจะเอาไปไหน
ผมและไอเลิศแทบเข่าอ่อนเมื่อสิ่งที่ปรากฏเจ้าของเสียงนั้น มันเป็นร่างขาวโพลนลอยอยู่เหนือหัว ผมและไอเลิศก้มกราบรับสารภาพผิดทันที แล้วร่างนั้นก็พูดขึ้นมาว่า
เอาล่ะ ครั้งนี้ข้าให้อภัย แต่ครั้งหน้าข้าจะเอาเรื่อง พวกเอ็งสองคนต้องสาบานว่า ต่อไปนี้ห้ามลักขโมยของใครอีก ถ้าหากทำผิด ขอให้ฟ้าผ่าตาย
ไอเลิศและผมว่าตามร่างขาวๆโพลนที่ลอยไปลอยมาอยู่ในโบสถ์ทันที มันจะเป็นอะไรนอกจากผีเฝ้าทรัพย์สมบัติในที่แห่งนี้ ผมกับไอเลิศว่าตามทันที พอพูดกล่าวคำสาบานจบ ร่างนั้นก็บอกให้พวกผมออกจากที่นั่น เล่นเอาผมเข็ดหลาบปางตาย ไม่กล้าที่จะไปขโมยของใครอีกเลย นับจากนั้นมาผมก็เลิกทำสิ่งนี้อีกผ่านไปเกือบห้าปีที่คำสาบานและภาพนั้นยังติดตามมาตลอด ผมปฏิบัติตามคำสาบานที่ให้ไว้อย่างเคร่งครัด มาวันหนึ่งอากาศมืดคลึ้มฝนฟ้ากำลังจะเทลงมา ฟ้าร้องบึ้มบั่ม ไอ้เลิศก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาผมพร้อมกับห่อเงินบาทจำนวนมาก มันบอกผมว่า คืนนี้จะเป็นเจ้ามือเลี้ยงสุราอาหารมันเดินกอดคอผมอย่างร่าเริง ร่างกายไอ้เลิศทรุดลงกองกับพื้นทันที หูผมอื้ออึงไปหมดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างไอ้เลิศไม่เกรียม รู้ทันทีว่ามันคงทำผิดคำสาบาน ฟ้าจึงพามันตายคาที่ ผมแปลกใจมากที่เราสองคนเดินกอดคอกันอยู่แท้ๆ แต่ผมกลับไม่เป็นอะไรในที่สุดก็มารู้ว่าไอ้เลิศมันเข้าไปขโมยเงินออมทรัพย์ของหมู่บ้านนั่นเอง อนิจจา เรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นได้จริง ฟ้าพิโรธโกรธไอ้เลิศเพราะมันสาบานกับผีนี่เอง